สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในนัดที่ 2 ของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับในศึก CV League สนามแรกปีนี้ ก็เจอกับอินโดนีเซียนะครับสรุปผลก็คือไทยเราเอาชนะอินโดนีเซียไปได้นะครับ3-1 เซต ซึ่งในแมตช์นี้เราบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าไทยเราจะเสียเซตให้กับอินโด แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าในแมตช์นี้เนี่ยไทยเราส่งสำรองลงไปนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียก็เหนียวมากครับในเซตแรก ไทยเราก็คงกดดันเองไม่น้อยแน่นอนครับ ก็เลยทำให้เสียเซตให้กับอินโดนะครับในเกมนี้ แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับในเซตที่ 2 3 และ 4 ครับ เอาชนะไปในเกมนี้3-1 เซต สุดยอดมากๆนะครับ ก็มารอดูรอลุ้นกับเวียดนามครับในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมารอเชียร์กันว่าใครจะคว้าแชมป์ระหว่างไทยแล้วก็เวียดนามครับในสนามแรกเนาะ โดยไทยเราเอาชนะอินโดนีเซียไปได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 22-25 25-15 27-25 แล้วก็ 25-12 นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยสำหรับสกอร์ คนที่ top score ก็คือศศิภาพรนะครับ ก็ยืนยาวเลยนะครับ ตั้งแต่เซตแรกเนาะจนถึงจบเกมนะครับทำไป 19 แต้ม ดนพรสินโพนะครับทำไป 16 แต้ม วรุณีนะครับทำไป 14 แต้ม ธนชา 13 แต้ม แล้วก็กัญญารัตน์ขุนเมือง 13 แต้มครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ส่วนบีมก็มีแต้มนะครับ แต่ว่าไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าได้ลงช่วยทีมไม่นานนะครับ ลงมาแค่ท้ายเซตอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับบีมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีโมเมนต์ความน่ารัก แล้วก็โมเมนต์ความประทับใจนะครับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรากับทางอินโดนีเซียนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียครับนี่เลยก็เป็นช่วงที่รับประทานอาหารนะครับ ก็ดูครับโอ้โหน่ารักมากๆ เป็นทางเมกาวาตีนะครับคนนี้แฟนวอลเลย์บอลไทยก็น่าจะรู้จักนะครับเมกาวาตีคนนี้ก็คือซูเปอร์สตาร์ของอินโดนีเซียเลยนะครับ เล่นลีกที่เกาหลีใต้นะครับ นี่ก็เป็นทางโมเมธนชาสุขสดครับ ก็เข้าไปพูดคุยนะครับ แล้วก็ทักทายกับเมกาวาตีด้วยน่ารักมากๆ นี่ก็กอดกันด้วยนะครับสุดยอด โอ้โห เป็นมิตรภาพของไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ คือ 2 คนนี้เนี่ยรู้จักกันก็คือไปเล่นลีกเกาหลีด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เจอกันบ่อยนะครับ เมกาวาตีอยู่ทีม Red Spark เนาะ ส่วนทางโมเมก็อยู่ไฮพาสนะครับ ซึ่งเจอกันบ่อยมากๆ แล้วก็แข่งกันบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็มาเจอกันที่ไทยนะครับส่วนนี้ก็แป้นเปียนุชแป้นน้อยครับ หันมาแล้วก็เมกาวาตีเห็นพอดีครับ ก็เลยเข้าไปทักครับ น่ารักมาก ก็มีการนี่ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับปิยนุชก็อึ้งเลยทีเดียวครับดูครับโห ก็รู้จักกันก็คือเมกาวาตีเนี่ยเคยมาเล่นลีกที่ไทยแลนด์นะครับ เล่นให้กับทีมสุพรีมเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ปิยนุชก็อยู่ร่วมทีมด้วยนะครับ ก็เลยรู้จักกันแล้วก็สนิทกันมากครับ นี่เลย และนี่ก็เป็นโมเมนต์ความน่ารักแล้วก็ความประทับใจนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็สรุปในตอนนี้นะครับ ไทยรอชิงกับเวียดนามเนาะ มาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ ส่วนฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดเนี่ย ก็ชิงที่ 3 กันในวันพรุ่งนี้ครับ มาดูกันว่าใครจะได้เหรียญทองแดงเนาะ รอดูกันครับ จะเป็นตามนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยครับ สวัสดีครับ